สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มสูตรคูณแสนกล จะมานำเสนอสื่อการเรียนการสอน ไปชมกันเลยค่ะ
วัสดุอุปกรณ์ประกอบด้วย หนึ่ง กระดาษสี สอง ฟิวเจอร์บอร์ด สาม กรรไกร สี่ คัตเตอร์ ห้า แล็กซีน หก ปากกาเมจิก และ เจ็ด ไม้บรรทัด เมื่อเตรียมวัสดุอุปกรณ์พร้อมแล้ว เรามาลงมือทำกันเลยค่ะ เราจะทำด้วยกันทั้งหมด สอง ส่วน ส่วนที่หนึ่ง นั่นคือส่วนของแผ่นป้ายสูตรคูณสำหรับดึง จะประกอบไปด้วยฟิวเจอร์บอร์ด ขนาด หกสิบคูณหกสิบห้า เซนติเมตร จำนวน สิบสอง แผ่น ขนาดของฟิวเจอร์บอร์ดสามารถปรับได้ตามความเหมาะสม ขั้นตอนที่หนึ่ง นำแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดมาตัดตามขนาดที่ต้องการ ซึ่งในที่นี้เราใช้ขนาด หกสิบคูณหกสิบห้า เซนติเมตร จากนั้นนำตัวเลขมาติดลงบนแผ่นฟิวเจอร์บอร์ด โดยให้ส่วนที่เป็นโจทย์อยู่ด้านบน และส่วนที่เป็นตัวเลือกวางเรียงลำดับอยู่ริมทางด้านซ้ายมือของแผ่นฟิวเจอร์บอร์ด ในส่วนของด้านหน้ากล่อง ให้ตัดให้มีรูปร่างลักษณะดังภาพ เพื่อให้ช่องว่างดังกล่าว สามารถมองเห็นตัวเลขที่เป็นโจทย์ของแต่ละแผ่นได้ และช่องว่างที่เป็นลักษณะเรียงกันสามช่อง จะต้องมีลักษณะที่สามารถสอดมือเข้าไปได้ โดยในส่วนที่สอดมือเป็นการสอดมือเพื่อเลือกคำตอบที่ถูกต้อง และอีกด้านหนึ่งเป็นช่องว่างสำหรับมองเห็นโจทย์และตัวเลือกที่อยู่ด้านใน สำหรับส่วนนี้ให้ทำกล่องให้เป็นลักษณะสี่เหลี่ยมดังภาพ เพื่อให้สามารถใส่แผ่นฟิวเจอร์บอร์ดที่เป็นแผ่นป้ายสูตรคูณทั้ง สิบสอง แผ่นได้ วิธีการเล่นเราจะใส่แผ่นสูตรคูณแม่แปดตั้งแต่แปดคูณหนึ่งจนถึงแปดคูณสิบสองตามลำดับ โดยให้แปดคูณหนึ่งอยู่แผ่นที่หนึ่ง เราจะมองเห็นโจทย์แปดคูณหนึ่งมีลักษณะดังภาพ จากนั้นให้ผู้เล่นเลือกคำตอบว่าแปดคูณหนึ่งมีผลลัพธ์เท่ากับเท่าไหร่ โดยตัวเลือกตามที่เรากำหนดให้ จากนั้นให้ผู้เล่นสอดมือเข้าไปในช่องคำตอบที่เลือก หากคำตอบที่ผู้เล่นตอบถูก แผ่นฟิวเจอร์บอร์ดแผ่นนั้นจะสามารถดึงออกมาได้ และหากผู้เล่นตอบผิด แผ่นฟิวเจอร์บอร์ดนั้นจะไม่สามารถดึงออกมาได้ค่ะ เมื่อเฉลยเสร็จ ก็สามารถเปลี่ยนโจทย์เป็นลักษณะของแปดคูณสอง แปดคูณสาม ไปจนกระทั่งถึงแปดคูณสิบสอง ทำเช่นนี้ไปเรื่อยๆ จนแผ่นป้ายสูตรคูณหมดค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ กับกิจกรรมสูตรคูณแสนกล กิจกรรมลักษณะนี้ นอกจากจะใช้ในวิชาคณิตศาสตร์ หรือการเล่นสูตรคูณได้แล้ว เพื่อนๆ ยังสามารถนำไปปรับใช้กับกิจกรรมการเรียนการสอนอื่นๆได้อีกด้วยนะคะ ลองปรับและเพิ่มเติมเสริมไอเดียเข้าไป จะทำให้การเรียนการสอนเป็นกิจกรรมที่ไม่น่าเบื่ออีกต่อไปค่ะ